แต่ว่าเขามาปล่อยนี่หลาย
อยู่ในนี้มันมีต่างหาก
เออมันมีหลายต่างหากนะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
แล้วตอนที่ย้ายมาเนี่ยปลามันเป็นสีอะไรไอ้สองตัวนะ
อุ๊ยออกสีชมพูเลยเนาะ
โอ้ยสีชมพู
หนังมันเนาะก็ออกสีชมพูแน่เลยเนาะ
สีชมพู ยาย ถ้าตัวนี้สีชมพูผมขาย2.8 ล้าน
น่ะ โอ้
จะเป็นตัวเดียวในโลกที่จะมีในประเทศไทยตัวเดียวในโลกเลยนะตัวนี้
โอ้เนื้อมันงามเนาะ เนื้อมันงามอีหลีแหละ
เนื้อมันงามโอ้สีชมพูเอานี้ก็คือยืนยันอีกหนึ่งคนพูดแล้วขนลุกนะครับผมจะเป็นเศรษฐีกับงานนี้เลยนะยาย
ชมพูแน่เลยเนาะ
อ๋อสีชมพูอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเสียงนะครับเป็นปลาบึกสีชมพู
ว่าบึก
เป็นพี่น้องกับปลาวาฬสีชมพูหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันใช่ไหม
เห็นว่าตัวใหญ่อยู่เขาออกมาแล้วมันตัวใหญ่จ้า
ตัวใหญ่แล้วก็สีชมพู
ใหญ่อยู่
อ้าวนี่ยืนยันอีกเสียงนะครับ
เออมันใหญ่
จากคนพื้นที่นะครับจากคนพื้นที่
มันใหญ่ค่ะแต่มันก็หลายปีแล้วเนาะ
แต่น้องนี่ตอนย้ายไม่ได้ดูหรอกแต่ดูแต่น้องโน้นอ่ะย้ายน่ะเยอะใหญ่ด้วย
ตัวนี้เขาใส่ กระบะปูนไหมอ่ะอาแก้วเขาใส่กระบะปูนเออลงมานี่
ใส่กระบะปูน
ย้ายจากนั้นมาพี่เนาะ
นี่ยืนยันอีกหนึ่งคนนะครับ
แต่น้องโน้นเขาใส่กระบะไม่ได้เขาจะต้องใส่ปิกอัพเพราะมันตัวใหญ่จัด
แต่มัน
หน่องนู้นใส่กระบะไม่ได้
โอ้มันใหญ่มันใหญ่นะ
ต้องใส่ปิกอัพ นะครับเดี๋ยวเราตีน่องนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปตีน่องนู้นต่อ
ก็บ่เห็น ก็บ่เห็น แต่ว่าน้องนี่เห็นอยู่ก็ย้ายออกจากนั้นน่ะก็
น้องโน้นน่ะเยอะน้องโน้นน่ะมีเยอะ
ชัวร์
สิเห็นนะ
การันตี สีชมพู
ก็ว่าโตมันใหญ่เลยเนาะ
ไม่ว่าสีชมพู
ก็ว่าเนื้อมันออกสีชมพูแน่เลยเนาะ
สีชมพูสีชมพู
มันงามอีหลีเด้โตเออโตป้ามันงามอยู่
มันงาม
สีป้ามันสวยงาม
โอเคสีชมพู
ออกช่องเจ็ดแล้วนี่จะออก
แน่นอนลงกินนี่บุ๊กตัวนี้สีชมพู
มันงามมันงามสีมันสวยแม่
เดี๋ยวผมแบ่งให้ยายสัก100,000ผมขายได้2.8 ล้าน เดี๋ยวยายไป100,000ค่าประวัติ
ถ้ามึงมันสิใหญ่ปานใดออกจากนั้นว่ามันใหญ่เติบอยู่แต่ว่ามันนี่มันสิใหญ่แห้ง
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ว่าแต่ให้มันเป็นสีชมพูอย่างเดียว
โอ้ยแต่มันสวยสีสวยแม่นบ่
เอา โอเคโอเคนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะครับกับชาวบ้าน
รุ่น นี่รุ่นอยู่
นับร้อยนะวันนี้นะครับเพื่อมาดูเป็นสักขีพยานว่า
โตสีสวย
ไม่ต้องแทงหวยก็รวยได้
แม่
โอเคขอบคุณคุณยายมากแล้วกันนะครับ
จ้า
นี่เดี๋ยวมาลุ้นกัน น้องว่าไงสีชมพูวะ น้องสีชมพูยังไม่เกิด <laughs> ตอนนี้ก็
ออกจากนั้นมันก็ใหญ่เติบมันก็ใหญ่
ผม
ใหญ่
รายงานข่าวโดยบ่อตกปลาป้าวนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับชาวบ้านสุรินทร์นะครับ พนมดงรักนะอยู่เขตอำเภอที่เป็นชายแดนติดกับกัมพูชา วันนี้เราอยู่ในสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดเพราะชาวบ้านก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนตัวเราก็ลุ้นตามไปด้วยนะครับ อยากจะเห็นปลาบึกสีชมพูสักตัวหนึ่งนะ ก็ระทึกอะมันก็เป็นความหวังของคนที่ไม่เคยได้เห็นนะอย่างผมนี้จับปลามาก็หลายปีนะครับ ก็ยังไม่เคยสัมผัสกับปลาบึกสีชมพู วันนี้ก็ อยู่เหตุการณ์จริงสถานการณ์ก็หัวใจเต้นแรงมากนะครับตื่นเต้นตื่นเต้น นะ ก็ อาจจะได้รับเงินหลักล้าน <laughs> ขอบคุณคุณยายทีนะขอบคุณคุณยายนะครับ คุณยายชื่ออะไร
ยายล้วนค่ะ
ยายล้วนครับยายล้วนขอบคุณครับโอเค เอาประมาณนี้นะ โอ้โห ปลาวาฬสีชมพู ใสลอยด้วย <laughs> อันนี้ของจริง
ตอนนี้ ปลาพูนมาแต่ตอนไหนก็บ่เห็น
โอเค
ไปยื่นเขากล่องสองคนหันออกมาแล้ว